สวัสดีค่ะ โคเคคุณสุค่ะ วันนี้คุณสุจะให้ดูเสื้อสองตัวนะคะ ผลงานของน้องจันมันลีนะคะ เป็นงานพัด พัดพัด พัด กลับด้านกัน <laughs> นางสีไผ่ค่ะนะคะ สีเนี้ยนะคะ สีแปลกดีนะคะ น้องเขาก็ไปคอก็สวยนะคะ ทำแขนใหม่เรียบร้อยนะคะ เป็นลายเดียวกันจบด้วยลายเดียวกันทั้งหมดนะคะ ยาว21แขน17นะคะ16ครึ่งหรือไงในแขนนะคะ ก็พอดีงามนะคะเลยศอกนิดนึงนะคะ ถ้าคนแขนสั้นก็พอดีเปี้ยนะคะ คือแขนนะคะ อก36 37นะคะ36 37นะ ประมาณนี้ถ้า38ก็จะแน่นหน่อยน่าจะใส่ได้แค่37นะคะ36 37นะคะ35ก็ใส่ได้นะคะ35เอาหน้าต่ำหลังสูงเรียบร้อยนะคะ งานเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ก็สุดเลยอัดมาให้ชมว่าน้องเขาใช้เวลาแก้ทั้งหมด 5-6 วันหรือไงฮะนะทำยากมากเป็นตัวแรกของเขานะคะ เป็นตัวแรกเลยนะคะ สวยแล้วค่ะนะคะ ใครต้องการรับนะคะ แจ้งที่คุณสุได้เลยเพิ่งถึงนะคะ แขนก็งามแล้วตอนนี้นะ งามตามท้องเรื่องแล้วนะคะ ส่วนเสื้อของคุณถนอมนะคะ ของคุณถนอมกนิกาสีชมพูนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเอามาให้สู่เมื่อวานนี้ค่ะนะคะแขน19นะคะ ตัวยาว23นะคะ นะ แขนกระบอกนิดนึงมานิดเดียวนะคะเหมือนชงกงกระบอกยาว19ก็ balance กับตัวเขายาว23ก็ balance กันนะคะ แต่คุณสุยังไม่เจ็บคอเพราะว่าคุณสุจะรอดูว่า ให้ลูกค้า ซื้อก่อน F ก่อนแล้วคุณสุถึงจะถักเพราะว่ายังไม่เก็บไหมนะคะ ยังไม่ตัดไหม <laughs> ยังไม่ตัดไหมนะคะ ยังไม่ตัดไหมเนาะ ยังอยู่ นางก็เข้า shape เข้าอะไรดีนะคะเพราะหน้าต่ำหลังสูงนะคะ ด้านหลังนางนะคะ ด้านหลังแล้วเจ็บนางก็สวยแล้วค่ะนะทำเจสรเล็กๆนะคะ เนาะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยตัวนี้คุณสุปล่อยที่ 2,200 นะคะ ตัวนี้ อันนี้อก40นะคะ39 40 41นะคะกันนิกาสีชมพูนะคะ นะส่วนตัวสีไผ่ของน้องจันนี่เพิ่งถึงนะคะนะตัวนี้ทำยากมากไหม16นะคะ ไหมเส้น16เนาะ ทำงานละเอียดยิบเลยนะคะ งานละเอียดยิบเลยนะคะ ทำเปลี่ยนแขนเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คงจะสวยแล้วล่ะนะคะ ใครต้องการผลงานใหม่ของน้องจันนะคะ ทักคุณสุได้เลยนะคะ นะ <laughs> คุณสุปล่อยที่ 2,200 นะคะ ตัวนี้ก็ 2,200 นะคะ วันนี้ว่าด้วย 2,200 เป็นงานฝีมือนะ งานพรีเมียมนะ ดูชัดๆได้เลยนะคะหนังเข็มหนัง สวยจริงนะคะนะ แต่ตอนนี้เสื้อซับสีไผ่ไม่น่าจะมีนะ คงจะใส่สีครีม สีครีมเนื้อนะ สีเนื้อเนาะ ใส่เข้าไปความยาวก็ประมาณ21นะ แขน16ครึ่งนะคะ อ่ะ ก็สวยตามท้องเรื่องเลยนะคะ ก็น่าจะโอละ โอแล้วล่ะ <laughs> นะคะ ถ้าใครรับสองนางนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เชื่อเพิ่งถึงเนาะ สุอัดมาให้ชมนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ